สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับช่องรุ่งวราพาเลาะนะครับ วันนี้เรามาตลาดนะครับ ตลาดมารวยนะครับ แล้วก็มาแวะที่ปั๊มน้ำมันแป๊บหนึ่งนะครับ มาชมบรรยากาศแบบนี้ฮะ นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นเหมือนกับ เป็นป่าต้นกก หรือที่เราเรียกต้นปือนะฮะต้นปือ ก็จะมีเสียงเขียดเสียงอะไรครับพอดีฝนมันเพิ่งตกนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็มีเมนูเด็ดพอดีไปซื้อมาไม่ได้ทำไม่ได้ย่างด้วย นี่มีเมนูนี่ มันมีแบบเนี้ยฮะใครอยากกินบ้าง
ปลาหมึกทิว
นี่ เดี๋ยวขออ่ะพี่เทียวมาช่วยถือจานให้หน่อย ถือจานไว้หน่อยเดี๋ยวพ่อมีอันนี้มันเป็นตัวแบบ
ยังไม่ได้
นี่ถือดีๆนะ มาเดี๋ยวทีนี้อันนี้น้องเทียวกับพี่ปายกินเลย เดี๋ยวพ่อจับตรงนี้ดีกว่า นี่
นั่งเลย
นี่พ่อ ขอที่นี้ดีกว่า ปลาหมึกตัวโตๆครับ เอาถ่ายที่หน้าเลย ถ่ายที่นี่เลยนี่เลย นี่ครับ
อุ้ย
อืม อืม
ทำไมเครียดอ่ะ
อืม
ทำไมเครียด
ดึงย่าง
กินดูบ้างไหมล่ะ
ดู อืม
เนี่ย
อืม ตัวใหญ่นะ อืม ได้
แต่เนื้อนุ่มอ่ะ
อืม
เนื้อนุ่ม นุ่ม
อืม อืม อืมตัวใหญ่ ตัวเดียวอิ่ม
เลย
อืม คนมอง
โอ้ยหิวเลย
อืม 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 ดู อืม ครับ กินจาด อร่อยได้หลายกัดเข้าไป อืม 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 อืมอืม อืม
แล้วมากินอันนี้
อืม
อิ่มอ่ะ
อืม
มาเดี๋ยวมากินไปข้างนอกกันดีกว่า
อืม
อ้าวอิ่มแล้วทำไมมากินอันนี้ต่อ
อืม
มันจะได้สั่งสีแดงแบบกึ๊บๆให้ป้าสั่งสีส้ม มันจะได้สั่งไอ้นั่นด้วยนะ
อืมเผ็ดหลายเผ็ดหลาย ล้างมือก่อน
ป้าขอกินซูชิได้ไหม
กินเลย โอเคโอเค กดติดตามกดไลค์กดแชร์ทางช่องรุ่งวราพาเลาะนะครับสวัสดีครับ